สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน hrzoft จะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อ การแจ้งเตือนผ่าน Telegram นะครับ ก็วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้เข้าไปที่เมนูทีมงานครับผม แล้วก็เลือกไปที่คำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็หัวข้อนะครับ ผมเป็นหัวข้อบริษัทนะครับ เราก็มาที่คำว่าแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ โอเคขั้นแรกเนี่ยเราต้องเปิดแจ้งเตือนก่อนนะครับ สิ่งที่ ตัว ระบบต้องการนะครับก็คือโทเค็นนะครับ คืออย่างแรกนะครับ อย่างที่สองคือ Chat ไอ ดี นะครับ การที่เราจะ เข้าไปเอาข้อมูลในส่วนนี้นะครับ มันจะมีวิธีดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องโหลดโปรแกรม Telegram ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ล็อกอินใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ อ่ามันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เราจะใช้บน แอปพลิเคชันที่ติดตั้งลงเครื่องหรือว่าบนเว็บเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็วิธีการ ไปเอาโทเค็นเนี่ยก็ พิมพ์ตามนี้นะครับ ไปที่ช่อง Search นะครับ พิมพ์คำว่า bot father นะครับ อ่าโอเค bot father เนี่ยมันจะมี bot bot father เยอะแยะมากมายนะครับ อ่าให้เราเลือกไปที่ bot father ที่มีติ๊กถูก นะครับผมด้านหลังแบบนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่ม start ครับผมอพอกดปุ่ม start ปุ๊บ มันก็จะมี เมนูขึ้นมาฟังก์ชันต่างๆนะครับ สิ่งที่เรา ต้องการทำก็คือการ create new bot นะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้เลยนะครับ slash new bot นะครับ คลิกปุ๊บเนี่ยโอเค ทาง Telegram ก็จะถาม ให้เราเนี่ย พิมพ์ เพื่อตั้งชื่อตัว Telegram ชื่อก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้ ผมก็จะตั้งชื่อโนติผมนะครับ ให้เป็นคำว่า แจ้งเตือน hrzoft นะครับ เห็นไหม hrzoft โอเค แล้วผมก็กด enter เพื่อตั้งชื่อนะครับต่อมาเนี่ยทาง Telegram ก็ อาจจะให้เราเนี่ยตั้ง username ให้กับ ตัวแชทบอทตัวนี้นะครับ username เนี่ยเขาก็อยากให้มันมีคำว่า bot ลงท้าย แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้ จะเป็นบอทลงท้ายหรือว่า slash แล้ว bot ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราตั้งผิดเนี่ยเดี๋ยวผมทดสอบเนี่ย ถ้าตั้งผิดเนี่ยจะเป็นอ่ามันก็จะ สร้างไม่ได้นะครับยกตัวอย่างตรงนี้ เห็นไหมครับ มันก็สร้างไม่ได้นะครับจะขึ้นแบบนี้เลย ก็ เราก็สร้างให้ถูก format ที่ทาง Telegram ต้องการนะครับ จะเป็นแจ้งเตือน ไอเป็นต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เป็น hrzoft slash นะครับ new slash bot แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค อ่าถ้าเกิดตั้งตาม format ที่ทาง Telegram เนี่ยต้องการเนี่ยมันจะขึ้นเหมือนแบบนี้เลย ก็คือแบบโอเคสำเร็จแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้ เราจะให้ข้อมูลต่างๆมานะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวโทเค็นเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ เลขเจ็ดจนถึงตัว Q ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ copy นะครับผม ไปวางไว้ก่อนนะครับ โอเค เราได้มา หนึ่ง ช่องแล้วนะครับ เหลือ Chat ไอ ดี นะครับอ่าต่อไปนะครับ พอเราได้ตัวนี้มาเนี่ย เราก็ copy ไอตัวโทเค็นนี้ไปวางบน ยู อาร์ แอล นะครับอ่าอันนี้ เราต้องเข้าไป ยู อาร์ แอล นี่ครับผมอ่า api dot telegram dot org นะครับแล้วก็จะมี slash เนี่ยเราก็ใส่คำว่า bot ขึ้นหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยโทเค็นของเรานะครับ แล้วก็ slash ปิดนะครับ get update อ่าตรงนี้นะครับผม ยู อาร์ แอล ตรงนี้อ่าเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะ แปะไว้ใต้ลิงก์อ่าใต้คลิปนะครับ โอเคครับอ่าพอเราได้แบบนี้เราก็กด enter เลยนะครับ โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะครับอ่าอันนี้คือ อ่าสำเร็จนะครับก็คือแบบไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับแล้วก็กดจัดรูปแบบหน่อยนะครับ มันจะได้แบบนี้จะได้ดูง่ายนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คืออ่าเราไปที่ อ่า แชทตัวนี้ก่อนนะครับผมแชทบอทตัวนี้ กดคลิกตรงนี้นะครับ อ่ากดคลิกปุ๊บนะมันก็จะพามาที่ตัวแชทบอทแจ้งเตือนของตัวนี้ของเรา แล้วกด start เลยนะครับ โอเคกด start ปุ๊บตรงฝั่งซ้ายมันก็จะมีลายแจ้งเตือนของเราขึ้นมาแล้ว นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้นะครับ เป็นพิมพ์คำว่าทดสอบ ปั๊บ โอเค แล้วก็เราก็มาดู ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ กด refresh ปุ๊บ อ่าโอเค มันก็จะมี ข้อความทดสอบเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ ทดสอบตรงนี้ เห็นไหมครับ ขึ้นมา สิ่งที่เราต้องการก็คือตัว ไอ ดี นะครับเราไปที่แชทนะครับ มันจะมี ไอ ดี ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ copy ไอ ดี นี้ แล้วไป เพิ่มตรงนี้ นะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ อันนี้คือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็มา ทำการเปิดว่าจะให้แจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยข้อแรกก็คือสรุปจำนวนพนักงาน ทำงานในแต่ละวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนในแต่ละวันเลยนะครับผม ว่าแบบมีพนักงานกี่คนมาทำงาน ขาดกี่คนสายกี่คน ต่างๆนะครับผมเป็นรายงานประจำวันเลยนะครับพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยระบบก็จะมีให้เลือกว่าเราจะให้แจ้งเตือนวันไหนบ้างนะครับอย่าง บางบริษัทจะให้แจ้งเตือนแค่วัน ทำการก็คือจันทร์ถึงศุกร์อะไรแบบนี้วันที่แบบ มีพนักงานเข้างาน เราก็ตั้งแบบนี้ได้เลยหรือว่าจะเอาทุกวันเนี่ยเราก็ติ๊กทุกวันได้เลยนะครับผม แล้วก็ ช่องต่อไปก็จะมีบอกว่าจำนวนครั้ง ก็คือ สรุปเนี่ยเราจะสรุปให้กี่ครั้งหนึ่งหรือสองอะไรเนี่ยถ้าเลือกหนึ่งเนี่ยเราก็เลือก เวลานะครับในการ แจ้งเตือนสรุปอันนี้จะเป็น สิบเอ็ดโมงอะไรถ้าเกิดถึง สิบเอ็ดโมงก็ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับหรือว่าจะเป็นสองครั้งก็ก็ได้เหมือนกันนะครับเราก็จะมีครั้งแรกกี่โมงครั้งที่สองกี่โมง อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับข้อต่อไปก็คือสรุปจำนวนพนักงานในแต่ละเดือนก็คือแบบเป็นการสรุปรายเดือนเลย นะครับจะให้สรุป หนึ่งครั้งหรือสองครั้งนะครับอันนี้จะสรุปวันสุดท้ายของเดือนนะครับผม มันจะขึ้นแจ้งเตือนวันสุดท้ายของเดือนนั่นเองนะครับ ต่อมาก็ แจ้งเตือนการเข้าออกงานนะครับ ถ้าเกิดจากอยากให้แบบมีแจ้งเตือนลงเวลาพักเบรกอะไรแบบนี้ก็ติ๊กตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับผมส่งรูปสแกนใบหน้านะครับก็จะมี เครื่องสแกนใบหน้านะครับผมที่เชื่อมต่อกับโปรแกรมเราเนี่ยเวลาเขาสแกนปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการแคปรูปนะครับผมอาจจะจริงเครื่องเครื่องสแกนเนี่ยเวลาสแกนใบหน้าเนี่ยเขาจะแคปรูปให้อยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งรูปที่แคปไว้นะครับ ขึ้นแจ้งเตือน ขึ้นบน Telegram แจ้งเตือนของเรานะครับ จะเป็นรูปพนักงานเลยนะครับ อันนี้ก็ต่อไปก็เป็นบันทึกเอกสารนะครับสร้าง ในการสร้างคำขอปุ๊บให้มีแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับการกดอนุมัติให้มีการแจ้งเตือนหรือเปล่านะครับการยกเลิกเอกสารให้มีด้วยหรือไม่นะครับต่อไปก็สรุปคำขอประจำวันนะครับก็คือแบบมันจะมีสรุปเลยว่าวันนี้ นะครับภายในวันวันนี้จะมีมีพนักงานคนไหนเขียนคำขออนุมัติ ขึ้นมานะครับ ให้สรุป กี่ครั้งนะครับหนึ่งครั้ง สอง ครั้ง แล้วก็เวลาเท่าไหร่บ้าง ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกเลยนะครับ อ่าโอเค อันนี้จะเป็น วิธีการ เชื่อมต่อตัวแจ้งเตือนแบบเดี่ยวนะครับ ผมก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ผู้สร้างกับอ่าแล้วก็ตัว Telegram เนี่ยครับ อ่ามันจะแบบว่าไม่ได้เป็น เป็นกลุ่มนะครับ อันนี้คือแบบเดี่ยวนะครับเดี๋ยวผมทดสอบวิธีการ กด วิธีการแจ้งเตือน ให้ดูนะครับผม อันนี้ผมจะกดเข้างานปุ๊บนะครับ อ่ามันก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาแบบนี้นะครับอ่า มีการเข้างานเวลากี่โมงนะครับผมสายเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าตรงเวลามันก็จะมีบอกนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือแบบเดี่ยวนะครับ ต่อไปเป็นแบบกลุ่มนะครับ แบบกลุ่มเนี่ย อาจจะทำเพิ่มจากแบบเดี่ยว นิดนึงนะครับอพอเราได้แบบเดี่ยวแล้วเนี่ย เราต้องการทำแบบกลุ่มเราก็ ทำการนะครับผม นี่เลยครับ กดสร้างกลุ่มก่อน โอเค ในขั้นแรกกดสร้างกลุ่ม ไปที่ เมนูหลักนะครับ แล้วก็ new กลุ่มนะครับ เราก็ตั้งชื่อกลุ่มผมแนะนำให้ตั้งชื่อเนี่ย ต่างจากชื่อไอตัวเดี่ยวนะครับ ผมก็ผมก็ใส่ทริคก็คือ ตั้งคำว่ากลุ่มนำหน้าเลยนะครับ กลุ่มแจ้งเตือน hrzoft ครับ ประมาณนี้นะครับ กด next เลย อันนี้เราก็ไม่ต้องชวนเพื่อนนะครับ เราก็กด create ขึ้นมาโอเค มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมากลุ่มนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอน ต่อไปเนี่ยเราก็จะเชิญ ตัวแจ้งเตือนแบบเดี่ยวของเราเนี่ยเข้ากลุ่มนะครับ ก็กดคลิกที่ตัวเดี่ยวนะครับ ไปที่เมนู สาม จุดด้านบนขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่า view profile นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่คำว่า add to group นะครับ แล้วก็เลือกกลุ่มที่เราเพิ่งสร้างมานะครับ กดโอเค แค่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็จะหา Chat ไอ ดี นะครับ แล้วก็พิมพ์ทด เมื่อกี้ผมพิมพ์ทดสอบ ผมก็พิมพ์ test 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 ไปเลย ให้มันต่างกันหน่อยนะครับ พอ พิมพ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ไปที่ ยู อาร์ แอล เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็กด refresh นะครับ อันนี้มันจะต่างกันแค่ตัว Chat ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ส่วนโทเค็นเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ โอเค เราก็เลื่อนมาสุดนะครับ ส่วนมากมันจะข้อความล่าสุดจะอยู่จะอยู่ล่างสุดเลยนะครับโอเค username เนี่ยมันกลายเป็น username เนี่ยเป็น group อ่าอันนี้เป็นแบบตัวเดี่ยวนะครับ แจ้งเตือนเราต้องหาแบบ แจ้งเตือนแบบกลุ่มก่อนอ๋อโอเคเนี่ยครับเจอแล้วครับอ่าแจ้งเตือนแบบกลุ่มตัวนี้นะครับ อ่าโอเคครับ พอเราเจอปุ๊บเนี่ย เราก็ copy chat ไอ ดี ตรงนี้มานะครับ เราก็กด copy นะครับ มาไว้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง ไอ ดี ตรงนี้ แล้วก็กดบันทึกครับผมอ่านี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแจ้งเชื่อมต่อแจ้งเตือนแบบกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองทดสอบดูนะครับ ผมลองกดเข้างานใหม่อีกรอบ โอเค อ่าโอเค ตอนนี้มันก็เข้ากลุ่มเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ